สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์หูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง HUAWEI นะครับโดยตัวนี้ก็คือเจ้าตัว HUAWEI Freebuds Pro ทู นั่นเองนะครับตัวที่ผมได้มาตัวนี้นี่เองนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวสีขาวหรือว่าชื่อว่า Ceramic White นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีด้วยกัน สาม สีนะฮะก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ให้มากขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาเท้าความหรือว่ามาทำความรู้จักเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าซีรีส์หูฟังของทาง HUAWEI ก่อนนะครับที่เป็นประเภท TWS หรือว่า True Wireless Stereo ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับหูฟัง True Wireless Stereo ของทาง HUAWEI นะครับจะใช้ชื่อว่า FreeBuds หมดเลยนะครับโดยตัวเริ่มต้นจะชื่อว่า FreeBuds เอส อี นะฮะตัวนี้จะมีขายที่ออนไลน์อย่างเดียวนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นถัดจาก FreeBuds เอส อี นะฮะก็จะเป็นเจ้าตัว FreeBuds สาม ไอ สี่ ไอ ตัวนี้จะเป็นตัวเลขแล้วก็ตามด้วย i นะครับตัวนี้ก็จะราคาแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวปัจจุบันก็เป็น สี่ ไอ ราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับถัดจากเจ้าตัว FreeBuds สาม ไอ FreeBuds สี่ ไอ นะครับก็จะเป็น FreeBuds สาม แล้วก็ FreeBuds สี่ นะครับโดยตัวนี้จะไม่มี i ต่อท้ายนะครับก็จะสเปคสูงขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับในตัวปัจจุบันก็คือ FreeBuds สี่ นะฮะถัดจากตัว FreeBuds สาม FreeBuds สี่ ขึ้นมานะครับตัวท็อปสุดที่เป็น True Wireless Stereo ก็เป็น FreeBuds Pro นะครับ โดยเจ้า Pro ทู ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่สองของทาง HUAWEI นั่นเองนะครับก็มีการปรับปรุงพัฒนาจากรุ่นแรกเยอะพอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็รู้กันมากขึ้นแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ HUAWEI เนี่ยหูฟังเขามีอะไรกันบ้างนะครับคราวนี้เรามาเจาะลึกที่เจ้าตัว FreeBuds Pro ทู กันครับตัวนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับที่เขาพูดถึงเลยก็คือในเรื่องของตัวปรับปรุงดีไซน์การออกแบบนะครับให้มีขนาดเล็กรวมถึงการสวมใส่การใช้งานที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือปรับปรุงเรื่องดีไซน์ถ้าเทียบกับเจ้าตัว FreeBuds Pro ตัวแรกนะครับตัวนี้ทั้งเคสนะฮะแล้วก็หูฟังด้านในนะครับมีการดีไซน์ใหม่นะครับทั้งหูฟังเล็กลงเคสเล็กลงนะครับน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพรวมถึงแบตเตอรี่การใช้งานยังคงเดิมนั่นเองนะครับอันนี้คือดีไซน์ภายนอกนะครับจากที่ผมใช้งานมาผมใช้งานทั้งสองตัวเลยครับทั้ง FreeBuds Pro ตัวแรกแล้วก็ FreeBuds Pro ทู นะครับผมว่าอย่างแรกเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเคสเนี่ยมันเล็กลงกว่าเดิมอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็หูฟังด้านในจากปกติหูฟังเนี่ยเวลาจะหยิบใช้งานตัวเก่ามันหยิบยากนิดนึงนะครับตัวนี้มันหยิบค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับจากเดิมเนี่ยถ้าใครนิ้วใหญ่อย่างผมเนี่ยเวลาหยิบขึ้นมาเนี่ยมันจะหยิบยากแต่ FreeBuds Pro ทู หยิบขึ้นมาง่ายขึ้นหูฟังเนี่ยมันจะลอยขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวตอบโจทย์การใช้งานที่ดีขึ้นจากเดิมเนี่ยมันหยิบจับไม่ค่อยถนัดมือเลยนะครับหยิบใช้งานค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งสำหรับใครที่นิ้วใหญ่รวมถึงมือลื่นๆนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องต่อมานะครับที่ผมสัมผัสได้เลยคือการสวมใส่ ตัวเก่าเนี่ยความรู้สึกของผมเหมือนใส่แล้วมันไม่แน่นมันไม่กระชับนะครับ ตัวเนี้ยใส่เข้าไปแล้วแบบมันแน่นกระชับแล้วก็เข้ากับสรีระของหูดีมากๆกว่าตัวเก่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวเก่าเนี่ยผมใช้ไปบางทีมันมีการวิ่งหรือว่ามีการสะบัดเนี่ยมันหลุดร่วงหลายครั้งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ดูมันกระชับมันแน่นขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้คือปรับปรุงภายนอกนะครับ ทั้งในส่วนของตัวหูฟังและก็เคสนะครับที่เล็กลงแล้วก็ใส่ที่กระชับขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับที่เทียบกับในส่วนของตัว FreeBuds Pro หนึ่ง นั่นเองนะครับ ต่อมามีการปรับปรุงนะครับคุณภาพเสียงให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยตัวนี้นะครับเขามีการ co-develop นะครับหรือว่าพัฒนาร่วมกันนะครับกับแบรนด์เครื่องเสียงนะครับชั้นนำระดับโลกเลยนะครับจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Devialet นั่นเองนะครับก็ตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะครับจากเจ้าตัว Devialet Phantom นะครับตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้น สี่ห้าหมื่น เลย หรือว่าตัวสีทองเนี่ยราคาเป็นแสนเลยนะครับก็ผลิตภัณฑ์ High-End เลยสำหรับเครื่องเสียงบลูทูธหรือว่าเครื่องเสียงที่เป็นแบบไร้สายนะครับค่อนข้างที่จะแพงมากๆหลายคนที่เล่นเครื่องเสียงจะรู้จักกันดี ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของตัวแบรนด์ Devialet นะครับมาพัฒนาร่วมกับ HUAWEI ทำให้คุณภาพเสียงเขาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ โดยตัวนี้นะครับคุณภาพเสียงนะครับดีขึ้นอย่างไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะจะรองรับในส่วนของตัว Hi-Res Audio แล้วนะครับ จากตัวเก่าๆ HUAWEI เนี่ยจะไม่รองรับนะครับ จะรองรับในส่วนของตัว Codec ที่ เอส บี ซี หรือว่า เอ เอ ซี ตัวนี้จะรองรับในส่วนของตัว แอล แดค เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวมาตรฐานของตัว Hi-Res Audio นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพเสียงดีมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะตัวนี้เขาบอกว่า จากเดิมเนี่ยในส่วนตัว driver ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรเนี่ยมันเป็น driver แบบ dynamic อย่างเดียว ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่เป็นในส่วนของตัว Duo Driver นะครับ ก็จะมี driver สองตัวที่อยู่ในตัวหูฟังข้างเดียวนะ ไม่ได้หมายถึงคนละข้างนะครับ จากที่เขาบอกมาตัวนี้จะมี driver สองตัว เดี๋ยวผมดูข้อมูลนิดหนึ่งว่า driver เนี่ยมันชื่ออะไรบ้างนะครับ driver ตัวแรกนะครับผมอันนี้เป็นภาษาอังกฤษผมต้องขอเปิดดูนิดนึงนะฮะตัว driver ตัวแรกนะครับจะเป็น driver ที่เป็นในส่วนของตัว Dynamic Driver นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับที่อยู่ตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับ ขนาด สิบเอ็ดมิลลิเมตรกับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Planar Diaphragm นะครับ ก็เป็นอีก driver หนึ่งที่อยู่ในหูฟังข้างเดียวกันนะครับทำให้คุณภาพเสียงดีมากยิ่งขึ้น เขาบอกการทำงานของเขานะฮะ ถ้าเป็นในส่วนของตัว Dynamic Driver เนี่ยจะทำงานในเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบส แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว Planar Diaphragm นะครับจะทำงานในส่วนของตัวเสียงกลางนะครับไปจนถึงเสียงสูงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการทำงานให้คุณภาพเสียงของตัวหูฟังตัวนี้มีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวประสิทธิภาพของหูฟังที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับจากตัวแรกนะที่มีแค่ Driver Dynamic สิบเอ็ดมิลลิเมตรอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Duo Driver นะฮะ แล้วก็ที่บอกไปนะครับรองรับทั้งในส่วนของตัว Hi-Res นะครับ Audio นะครับที่เป็นในส่วนของตัว Certificate จาก Sony นะครับที่เป็น Hi-Res Wireless Audio ตัวนี้รองรับนะครับแล้วก็รองรับในส่วนของตัว HUAWEI นะครับที่เป็นตัว Hi-Res Wireless Audio ด้วยนะครับก็จริงๆแล้วก็เป็นมาตรฐานที่ HUAWEI ตั้งขึ้นมาเองเขาบอกว่าคุณภาพเทียบเท่าหรือว่าดีกว่า Hi-Res Wireless Audio ที่ทาง Sony มีเลยนะครับอันนี้ทาง HUAWEI โอเคไว้นะครับต่อมานะครับตัวนี้ก็มีในส่วนของตัวเอฟเฟกต์เสียงเนี่ย สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับก็เป็นรูปแบบที่มีการพัฒนาร่วมกับ Devialet นะครับรูปแบบแรกนะครับถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับใครชอบเบสหนักก็เลือกรูปแบบเสียงที่เป็นในส่วนตัวเน้นเสียงเบสได้หรือถ้าใครเน้นเสียงร้องนะครับก็ไปเน้นเรื่องตัวเสียงร้องได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นเสียงดนตรีเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามันชื่ออะไรอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเอฟเฟกต์เสียงที่มีมาในตัว Freebuds Pro ทู นั่นเองนะครับ โอเคเอฟเฟกต์เสียงอีกอันหนึ่งจะเป็นเพิ่มเสียงแหลมนะครับมันจะมี สี่ อันนะครับก็เป็นในส่วนตัวพัฒนาร่วมกับ Devialet หนึ่งนะครับเพิ่มเสียงเบสหนึ่งเพิ่มเสียงแหลมหนึ่งแล้วก็เน้นเสียงร้องหนึ่งก็เป็น สี่ รูปแบบเสียงที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะฟังลักษณะไหนแล้วก็สามารถที่จะบวกเพิ่มเป็นการปรับนะครับ Equalizer เพิ่มเติมได้นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเสียงที่มีมาให้เนี่ยมันยังไม่โดนใจปรับ Equalizer เองสามารถปรับได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะยังรองรับในส่วนของตัวการพูดคุยหรือว่าการโทรศัพท์นะฮะให้คุณภาพเสียงที่ดีระดับ เอช ดี เลยนะครับก็ทำให้การคุยเนี่ยเสียงคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าโทรแล้วก็อัดเสียงหรือบันทึกเสียงให้ดูว่าในสภาพแวดล้อมต่างๆเป็นอย่างไรบ้างให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเกี่ยวกับเสียงที่พัฒนาเพิ่มเติมเข้ามานะครับเด่นๆเลยก็คือในส่วนของตัวที่ผมชอบเลยก็คือที่เป็น Dual Driver นะฮะให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นแล้วก็ยังรองรับในส่วนของตัว Hi-Res Wireless Audio นะครับที่เป็นในส่วนของตัว แอล ดี เอ ซี นะครับโคเด็กตัวนี้ก็เป็นคุณภาพเสียงสูงนะครับปกติจะรองรับแค่ เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี นะครับอย่างตัว FreeBuds Pro ตัวแรกได้แค่ เอส บี ซี กับ เอ เอ ซี เท่านั้นนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้ต่อมานะครับในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าการตัดเสียงนะครับอันนี้ก็เรื่องการตัดเสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิมจากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นในส่วนของตัว Active Noise Cancellation หนึ่งจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มีการตัดเสียงดีขึ้นกว่า FreeBuds Pro ตัวแรกนะครับจากเดิมเนี่ยได้แค่ สี่สิบ เดซิเบล ตัวนี้ได้ถึง สี่สิบเจ็ด เดซิเบล เลยนะครับก็ถือว่าการตัดเสียงได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็จะมีในเรื่องของตัวรูปแบบนะครับที่เป็นแบบเขาเรียกว่า Dynamic นะครับสามารถที่จะปรับในเรื่องของตัวการตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้ตามสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะครับก็ปกติแล้วมันจะเป็น Dynamic อัตโนมัติเลยนะครับเราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับ ถ้า Dynamic ที่มันปรับให้อัตโนมัติเราไม่ชอบนะครับ เช่น ถ้าเดี๋ยวผมอธิบายคำว่า Dynamic ก่อน Dynamic เนี่ยก็คือว่าเขาจะปรับให้อัตโนมัติเลย ถ้าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยห้องเงียบๆไม่มีเสียงอะไร มันก็จะเป็นโหมดสบายนะครับโหมดสบาย แต่ว่าถ้ามันมีเสียงดังขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ มีเสียงนู่นนี่นั่นขึ้นมาอาจจะเป็นโหมดทั่วไป มันจะปรับให้ หรือถ้าเสียงดังมากๆ เช่นเราเดินข้างทางข้างถนน ตามสนามบิน ตามป้ายรถเมล์เนี่ย มันก็จะเป็นสูงเป็นพิเศษ ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเสียงรอบข้างที่ดังมากๆ ซึ่งอันนี้ถ้าเราเปิดเป็น Dynamic ซึ่งค่าพื้นฐานมันจะเป็น Dynamic เนี่ย มันจะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะปรับให้เราเองเลย หรือถ้าบอกว่าเฮ้ย เราอยากจะ fix เลยเป็นรูปแบบทั่วไปอย่างเดียวก็ได้ เป็นรูปแบบในส่วนของตัวสบายอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่เราปรับตั้งค่าได้เลยนะครับ มาตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน เอ ไอ Life ได้นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวไปตั้งค่า เอฟ เอ Life นะครับ แล้วก็ปรับตั้งค่าเป็นทางลัดไว้นะครับ เวลากดที่คำสั่งหูฟังก็จะปรับให้ทันทีเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าโหมดรับรู้สิ่งรอบตัวหรือว่า awareness mode นะครับ ไอ้ตัวนี้นะฮะก็จะเหมาะสำหรับเวลาคนใส่หูฟังอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเดินอยู่ข้างทางนะครับ แล้วเวลาคนเรียกนะฮะ หรือว่ามีเสียงบีบแตร หรือว่ามีเสียงรอบข้างเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงรอบข้างด้วย จากเดิมถ้าเราใส่หูฟังประเภทนี้เราจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลย ถ้าคนเรียกไกลๆเบาๆอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าปรับปรุงให้เสียงเวลาพูดคุยเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติขึ้นดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ จากเดิมมันแบบว่าเวลาเปิดโหมดนี้เวลาพูดคุยกับเพื่อนมันจะรู้สึกแปลกๆนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของตัวการตัดเสียงรบกวนที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ประสิทธิภาพการใช้งานที่ยอดเยี่ยมนะครับ โดยตัวนี้ก็จะรองรับในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยรวมเคสเขาบอกว่าใช้งานได้สูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเอาหูฟังออกมาใช้งานเนี่ย ถ้าปิดตัดเสียงรบกวนฟังเพลงได้สูงสุดถึง หกจุดห้า ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเปิดตัดเสียงรบกวนหรือว่า Active Noise Cancellation เนี่ยจะได้ สี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับหูฟังถ้าเวลาเอาไปฟังเพลงนะครับ ถ้าเปิดจะได้ สี่ ปิดจะได้ หกจุดห้า รวมเคสจะได้ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่เร็วนะครับ ถ้าใส่หูฟังใส่เคสเนี่ยแล้วก็ปิดฝาแล้วก็สายชาร์จตัวนี้ครับก็จะประมาณเขาบอกว่า สี่สิบ นาทีเต็ม แต่ว่าถ้าไม่ใช้สายชาร์จให้เคสชาร์จแบบนี้ก็จะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวโหมดสำหรับคนที่ใช้หูฟังประเภทนี้ไปเล่นเกม มันจะมีโหมดให้เลือกเปิดเป็นความหน่วงต่ำสำหรับการเล่นเกม มันจะได้มีการ delay หรือว่าการ lag ของเสียงเนี่ยน้อยมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อหรือว่า pairing สอง อุปกรณ์พร้อมกัน ซึ่งตัวเก่าก็รองรับ โดยตัวนี้ปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้ผมมีโน้ตบุ๊กอยู่ข้างหน้านะครับหนึ่งตัว แล้วก็โทรศัพท์หนึ่งตัว ผมสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้เลยนะครับ แล้วกรณีผมประชุมอยู่บนโน้ตบุ๊กอยู่ แล้วมีคนโทรเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือ เสียงจะเข้าที่หูฟังเลย แล้วถ้าผมกดรับปุ๊บ ตัวเนี้ยมันก็จะตัดไป หรือถ้าเราดูวิดีโอบนโน้ตบุ๊กอยู่มันก็จะ pause ไปนะครับ แล้วเมื่อเราคุยเสร็จนะฮะ เรากดวางสายปุ๊บ มันก็จะกลับมาเชื่อมต่อกับผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กแล้วก็ประชุมต่อหรือว่าดูหนังต่อได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการใช้งานนะครับ แบบเขาเรียกว่าพร้อมกัน สอง อุปกรณ์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเป็นโทรศัพท์ สอง เครื่องก็ได้นะครับ จะเป็นแท็บเล็ตกับสมาร์ทโฟนก็ได้หรืออุปกรณ์อื่นๆได้หมดเลย ที่สามารถเชื่อมต่อเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวการใช้งานอ้อแล้วก็ตัวนี้นะครับยังรองรับในส่วนของตัว Wireless Charge นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เราหมดนะครับ แล้วก็มันไม่มีที่ชาร์จนะฮะ เราแล้วสมาร์ทโฟนเราสามารถที่เป็น reverse charge ได้หรือไม่แท่นชาร์จ wireless นะครับ เราสามารถวางชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องเสียบสายชาร์จที่เป็น Type C เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ แล้วตัวนี้ยังรองรับในส่วนของตัวมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ ก็กันคราบเหงื่อคายฝุ่นละอองได้เล็กน้อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว จุดเด่นๆทั้งหมดของเจ้าตัว Freebuds Pro ทู นั่นเอง คราวนี้นะฮะเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องตัวจุดเด่นไปแล้วนะครับ คราวนี้จะทำให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น โดยผมจะมาทำการเชื่อมต่อ กับสมาร์ทโฟนให้ดูกันเลยนะครับ ว่าตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ ถ้าเป็นเจ้าตัวหูฟัง FreeBuds Pro เนี่ยเชื่อมต่อกับผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟน HUAWEI อย่างตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นเจ้าตัว Nova เจ็ด เอส อี นะครับ ถ้าผมเคยเชื่อมต่อกันแล้ว ผมเปิดฝาปุ๊บ มันจะขึ้น Pop Up Pairing ให้เลยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยฮะ จะเป็น Pop Up Pairing เลยนะครับ แต่แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นทั่วไปเนี่ย ถ้ามันเคยเชื่อมต่อแล้ว มันก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ แต่อาจจะมี Pop Up ขึ้นมา คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าในส่วนของตัวการทำงานเมื่อเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แล้วก็ควบคุมผ่านแอป เอ ไอ Life เนี่ยทำอะไรได้บ้าง แอป เอ ไอ Life ตัวนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับ ถ้า iOS ก็โหลดได้จากในส่วนของตัว App Store Android ก็ Play Store ถ้า HUAWEI ก็ App Gallery ได้เลย แต่ส่วนมากเนี่ยมันก็จะมีมาให้นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาเปิดแอปตัวนี้ดูนะครับ แอปตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เปิดเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะเจอในส่วนตัวอุปกรณ์นะครับ หน้าแรกเลยก็จะบอกว่ามันชื่อรุ่นอะไรนะครับ รวมถึงบอกสีด้วย อ่ะผมลืมบอกสีไปนะครับ สีตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะ สีที่ผมถืออยู่ในมือตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Ceramic White นะครับ แล้วก็อีกสีถัดมาก็จะเป็นตัว Silver Blue นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็น Silver Frost นะครับ Silver Frost กับ Silver Blue นะครับ เจ้าตัวผิวสัมผัสที่เคสเนี่ยเขาจะเป็นด้านๆนิดนึง แตกต่างกับสีขาวนะครับ ที่จะเป็นแบบว่าเงาเงาเลื่อมๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สาม สีนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อแล้วนะที่แอป เอ ไอ Life นะฮะ มันก็จะมีรูปอุปกรณ์และชื่อรุ่นขึ้นมา แล้วมันก็จะขึ้นสีด้วย อย่างผมสีขาวเห็นไหมฮะ มันก็ขึ้นที่หน้าจอเป็นสีขาว แล้วก็บอกว่าแบตเตอรี่เคสเหลือเท่าไหร่นะครับ หูฟังด้านซ้ายด้านขวาเหลือเท่าไหร่ อย่างตอนนี้เคสผมเหลืออยู่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหูฟังอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งซ้ายและขวาเลย แล้วก็ศูนย์การเชื่อมต่อก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อนะครับนี่ที่เชื่อมต่ออยู่ปัจจุบันนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Huawei Nova เจ็ด เอส อี แล้วก็เจ้าตัว MateBook X Pro ตัวที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับแต่ว่ากล้องมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่ามันก็จะขึ้นที่จอภาพด้วยนะครับว่าตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อสองอุปกรณ์อยู่นะครับเราสามารถใช้งานพร้อมกันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับในเรื่องของตัวการควบคุมเสียงรบกวนนะครับก็ปิดอยู่ไม่ได้เปิดนะครับก็สามารถที่จะกดปิดเปิดนะครับหรือว่าเปิดโหมดรับรู้สิ่งรอบตัวจากตรงนี้ได้นะครับถ้าเราเปิดในส่วนของตัวโหมดตัดเสียงรบกวนปุ๊บนะครับแล้วมันก็จะมีเพิ่มเติมด้านล่างลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับให้เราสามารถเลือกได้นะครับค่า default ของโหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันจะอยู่ที่ Dynamic Dynamic เนี่ยก็คือว่าเขาจะปรับให้อัตโนมัติตามสถานที่หรือว่าสถานการณ์ที่เราใช้งานอยู่ว่าเสียงมันดังมากน้อยเพียงใดและเขาจะปรับให้อย่างที่บอกไปข้างต้นที่ผมไปพูดก่อนหน้านี้ว่าถ้ามันเป็นที่ที่เงียบนะครับไม่ได้ดังมากก็จะเป็นโหมดสบายนะครับแต่ว่าถ้ามีเสียงดังขึ้นมานิดนึงนะฮะหรือว่าอยู่ที่มีเสียงจ้อแจ้จอแจแต่ว่ายังไม่ดังมากมันก็จะอาจจะปรับเป็นโหมดทั่วไปให้แต่ว่าถ้าเสียงดังมากๆนะครับอาจจะเป็นสนามบินหรือว่าตัวป้ายรถเมล์นะครับมันก็จะปรับเป็นแบบว่าโหมดตัดเสียงรบกวนสูงเป็นพิเศษให้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะตัดเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะปรับให้เราหรือว่าเราจะเลือกเองได้เลยนะครับถ้าเราจะเลือกทั่วไปอย่างเดียวก็ปรับได้เลยนะฮะ ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับตรงเอฟเฟกต์เสียงที่ผมบอกไปถ้าไม่เห็นภาพมาดูกันพร้อมกันเลยเมื่อแตะเข้าไปนะครับเอฟเฟกต์เสียงตัวนี้ก็จะมีด้วยกันสี่รูปแบบเราสามารถเลือกได้นะครับค่าเริ่มต้นนะครับที่เขาเซตไว้ค่าเริ่มต้นเลยก็จะเป็นในส่วนตัวที่ร่วมมือกับ Devialet นั่นเองนะครับคุณภาพเสียงก็เป็นสไตล์ของเขานะฮะแต่บอกถ้าเราไม่ชอบเราเน้นเบสก็ไปปรับเพิ่มเสียงเบสได้หรือถ้าเรายังไม่ชอบอีกชอบเสียงแหลมก็ไปเพิ่มเสียงแหลมได้หรือว่าชอบเสียงร้องก็ไปเน้นเสียงร้องได้หรือถ้าทั้งสี่อันไม่ชอบก็กดบวกนะครับไปเลือกปรับ Equalizer เองได้นะครับก็เลือกปรับตามที่เราต้องการเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเอฟเฟกต์เสียงมีให้เลือกสี่รูปแบบแล้วก็ custom ได้อีกนะฮะแล้วก็การโทรที่บอกไปรองรับการโทรระดับ เอช ดี ให้เสียงที่คมชัดนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ชมในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็คราวนี้นะครับมีอะไรอีกนอกจากปรับเอฟเฟกต์เสียงนะครับก็มีท่าทางสัมผัสนะครับตัวนี้นะฮะมันก็จะบอกว่าคำสั่งต่างๆหูฟังเนี่ยมันเซตเป็นอะไรบ้างอย่างถ้าเป็นการเขาเรียกว่าภาษาไทยที่แปลมาคือจีบนิ้วที่ก้านหูฟังก็คือกดนะฮะบีบกดตรงนี้กดหรือว่าบีบที่ก้านหูฟังนะครับคำสั่งของเขาคือบีบหรือกดแต่ว่าในภาษาไทยที่เขาแปลมาชื่อว่าจีบนิ้วที่ก้านหูฟังนะครับก็บีบไปที่ก้านหูฟังเบาๆหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นการรับสายวางสายนะครับนะก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ถ้าสองครั้งจะเป็นปฏิเสธสายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นการจีบนิ้วหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นในส่วนของตัวเล่นเพลงหยุดเพลงนะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวจีบนิ้วสองครั้งก็จะเป็นเพลงต่อไปถ้าเราฟังเพลงอยู่จีบนิ้วสามครั้งก็เป็นเพลงก่อนหน้านะครับแต่ว่าบางคำสั่งถ้าเราไม่ชอบเราสามารถที่จะแตะเข้าไปแล้วก็เลือกไม่มีได้นะครับอันนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าจากตัวแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับแล้วคราวนี้มาดูคำสั่งที่เป็นการ จีบนิ้วนะฮะค้างไว้หรือว่าบีบค้างไว้ที่ก้านหูฟังกันบ้างนะครับก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นการควบคุมโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับนี่ฮะถ้า เราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะครับก็ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับกดค้างไว้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าบีบค้างไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่า ปิดตัดเสียงรบกวนนะครับแล้วก็ถ้าบีบค้างไว้อีกมันก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดโหมดรับรู้สิ่งรอบตัวนะครับหรือว่า awareness mode นะครับนั่นเองนะฮะโดยการบีบทั้งซ้ายและขวาถ้าข้างขวาเราอยากจะปรับตั้งค่าเป็นค่าอื่นเราก็มาปรับได้นะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวปลุกผู้ช่วยสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเอาอื่นๆนะครับไม่เอาตัดเสียงรบกวนก็ได้หรือว่าจะไม่เอาในส่วนของตัว รับรู้สิ่งรอบตัวก็ได้เราสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับอันนี้ก็สามารถมา custom เองได้นะครับที่ในส่วนของตัวแอป เอ ไอ Lite แล้วก็ถ้าเป็นการปัดนิ้วขึ้นไปนะครับก็คือเลื่อนที่ก้านหูฟังนะครับก็จะเป็นการเพิ่มลดระดับเสียงในกรณีที่เราฟังเพลงอยู่เฮ้ยแล้วเพลงมันเบาไปในเพลงนี้เราสามารถเลื่อนที่ก้านหูฟังได้โดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวท่าทางสัมผัสที่เราสามารถควบคุมผ่านที่ก้านหูฟังของตัว FreeBuds Pro ทู ได้นะฮะถัดมานะครับตัวนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ดีนะฮะที่ผมลองใช้งานแล้วจริงๆก็คือการหาหูฟังนะครับวันนั้นผมฟังเพลงอยู่ที่บนที่นอนแล้วเผอิญว่าหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาหูฟังหลุดไปผมหาไม่เจอว่าหูฟังอยู่ตรงไหนเราสามารถที่จะกดแล้วก็มันจะส่งเสียงไปที่หูฟังทำให้รู้ว่าหูฟังที่มันหลุดอยู่อยู่ตรงไหนแต่ตรงนี้ต้องอยู่ใกล้ๆนะถ้าแบบไกลๆก็ไม่เจอนะครับถ้ามาหลุดการเชื่อมต่อก็จะไม่เจอนะครับอย่างตรงนี้ถ้าเรากดไปปุ๊บเสียงจะดังที่ในนี้เลยอ่ะผมเลือกจากด้านขวาก่อน เล่นฮะ เนี่ยมันก็จะดังนะฮะแต่ที่บอกไปผมกดด้านซ้ายด้านขวามันอยู่ในเคสมันก็จะดังที่เดียวกัน อ่านะครับกรณีที่หล่นนะฮะแล้วก็อยู่บนที่นอนนะครับเราสามารถที่จะค้นหาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะระบุตำแหน่งบนแผนที่ได้ก็ลักษณะการที่เราติดตามสมาร์ทโฟนเลยแต่ตัวนี้เราจะต้องเชื่อมต่อกับในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ด้วยนะครับมันถึงจะสามารถที่จะบอกได้นะครับถ้ามันไม่ได้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็จะไม่สามารถระบุได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่มันก็จะบอกอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่นะแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะครับ Pro ทู นะครับนี่มันก็จะบอกหมดเลยอ่าไม่ใช่ฟิสิผมมีอุปกรณ์เยอะมากเลยอ่ะ Pro ทู นี่ก็จะอยู่ที่ในส่วนของตัวปากแพรกกาญจนบุรีนะครับมันบอกหมดเลยนะนี่บอกได้หมดเลยแล้วก็สามารถที่จะกดเล่นเสียงไปที่อุปกรณ์ได้ด้วยก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆที่เราตามโทรศัพท์มือถือเลยนะครับแต่ว่าเงื่อนไขของมันว่าโทรหูฟังต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับถ้ามันออฟไลน์ก็จะตามไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วถัดมามีคำสั่งอะไรอีกนะฮะก็จะมีในเรื่องของตัวทดสอบความพอดีของจุกหูฟังนะครับตัวนี้ก็ถ้าเราใส่หูฟังเข้าไปที่หูแล้วนะครับเราสามารถกดดำเนินการให้เขาทดสอบได้ว่าเราใส่หูฟังเนี่ยตำแหน่งหรือว่าในส่วนของตัวระยะมันโอเคหรือไม่นะครับซึ่งถ้ามันไม่โอเคมันก็จะบอกเราเลยว่าด้านซ้ายด้านขวาให้เราปรับอะไรอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับผมจะใส่ให้ดูเลยนะครับนี่ฮะ สองข้างปุ๊บ นะครับ แล้วเสร็จเมื่อเราใส่เสร็จเรากดดำเนินการเลยนะครับแล้วกดเริ่มต้นนะครับเขาก็จะทำการ ส่งเสียงมาที่หูฟังส่งเสียงมาที่หูของผมนะครับแล้วก็เขาก็จะคำนวณให้ว่าการสวมใส่ของเราโอเคหรือไม่นะครับรอสักครู่เดียวเห็นไหมฮะเขาบอกว่าด้านขวาสวมใส่พอดีแต่ว่าในส่วนตัวปรับตำแหน่งหรือลองจุกหูฟังอื่นของด้านซ้ายนะครับนี่ก็มันจะมีจุกหูฟังอีกสองขนาดอยู่ในกล่องนะครับเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้อ่ะผมขยับใหม่อันนี้เป็นหูฟังที่มันไซส์โอเคแล้วผมลองอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นนะครับมาดูกันว่าผมขยับให้มันแน่นขึ้นแล้วมันจะโอเคหรือไม่ อ่าอันนี้เห็นไหมครับมันก็ขึ้นว่าสวมใส่พอดีนะครับทั้ง แอล อาร์ ซ้ายขวาเลยนะครับอันนี้ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบการ เขาเรียกว่าการสวมใส่หรือว่าจุกยางว่ามันโอเคหรือไม่นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสามารถที่จะ วิเจตบริการผมลองกดเข้าไป อ่ะน่าจะยังไม่รองรับนะครับไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีอีกอันนึงนะครับก็คือการอัปเดตซอฟต์แวร์ซึ่งตัวที่ผมได้มานะครับผมได้มาประมาณสักเป็นเดือนแล้วช่วงแรกเนี่ยมันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับตัวที่ผมได้มาเป็น prototype นะครับมันยังไม่ปลดล็อกคุณภาพเสียงก็จะยังไม่ดีมากแต่หลังจากนั้นนะครับเขาปลดล็อกก่อนที่ใกล้จะเปิดตัวแล้วฮะมันก็จะมีเรื่องของตัวปรับอัปเดตมาหลายรอบเลยจนคุณภาพเสียงมันดีมากๆเลยนะครับเราก็สามารถตรวจสอบการอัปเดตจากแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนตัวสุดท้ายครับคือการตั้งค่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวนี้มันก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะเปิดปิดได้สองอันก็คือตรวจจับการสวมใส่นะครับถ้าเราเล่นเพลงอยู่เราเปิดตรงนี้อยู่มันก็จะหยุดเล่นเพลงนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่หูฟังเข้าไปใหม่มันเพลงก็จะเล่นอัตโนมัติเลยอันนี้ก็เรียกว่าตรวจจับการสวมใส่นะครับแล้วก็ความหน่วงแบบ dynamic ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตัวการเล่นเกมนะครับให้มีค่าความหน่วงที่มันต่ำมากๆเวลาเอาหูฟังตัวนี้ใส่เล่นเกมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมจากในแอป เอ ไอ Lite ก็จะมีประมาณนี้ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะตั้งค่าได้เยอะมากๆเลยนะครับประมาณนี้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของตัวดีไซน์การออกแบบอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมให้ไม่ได้ให้ดูบอกว่าจริงจังๆนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้ดูอย่างแรกเลยก็คือเป็นตัวเคสก่อนนะครับ เป็นตัวก่อนผมขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเคสภายนอกนะ อ่านี่ครับก็จะเป็นตัวมีเงินเงินอยู่นะครับตัวเครื่องขายจริงๆนะครับตัวสัญลักษณ์เงินเนี่ยจะเป็นโลโก้อาจจะเป็นคำว่าHUAWEIแล้วก็ Devialet นั่นเองครับแต่ของผมเนี่ยมันเป็น prototype มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษที่ไม่มีความหมายเป็นคำสลับกันไปสลับกันมานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีปุ่มนะครับปุ่มเป็นปุ่มเปิดปิด reset อยู่ที่ปุ่มเดียวเลยที่ตัวข้างด้านข้างนั่นเองนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านข้างก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับเรียบๆไปเลยส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จนะครับตัวนี้เป็น Type C แล้วก็จะมีจุดเล็กๆก็เป็นไฟแสดงสถานะว่ามันกำลังชาร์จแบตอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอหูฟังแล้วมี สถานะต่ออยู่ตรงนี้นะครับคราวนี้เรามาดูที่ก้านหูฟังกันบ้างนะครับ ผมเอาก้านหูฟังให้ดูก่อนที่บอกไปนะตัวผมได้มาเป็น prototype บางทีมันจะมีสกรีนมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยไม่ต้องตกใจนะครับตัวขายจริงๆจะไม่มีตัวก้านตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับ FreeBuds Pro ตัวแรกนะครับจะมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดีไซน์หูเนี่ย เข้ากับมากขึ้นนะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่ฮะก็ประมาณนี้นี่ครับด้านบนด้านข้างบิดให้ดูนะจุกยางเปลี่ยนได้นะครับมีให้อีกสองขนาดด้วยกันนะครับเอามาดูคู่กันเลยนะครับ คู่กันเลยก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่กระชับขึ้นกว่าเดิมตำแหน่งองศาดีขึ้นกว่าเดิมในการออกแบบหูฟังนะครับผมว่าโอเคเลยนะครับน้ำหนักเบาด้วยครับอันนี้เบากว่าตัวเดิมนะครับอ่าอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวการดีไซน์ออกแบบหูฟังนั่นเองนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวประมาณเท่านี้นะครับใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอย่างอื่นให้มากขึ้นเลยถ้ามีเวลาแล้วก็ถ้าเขายังไม่ได้เอาคืนกลับไปนะครับถ้าเขาขอคืนกลับไปก็อาจคลิปได้ไม่ครบนะครับแต่เท่าที่ผมทดสอบนะครับต้องบอกงี้ก่อนเลยว่าถ้าเป็นคุณภาพเสียงนะตัวนี้ถือว่าคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดของหูฟังHUAWEIที่ผมเคยได้มาเลยนะครับตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย FreeBuds สี่เนี่ยโอ้โหถ้าเรื่องเบสนี่แบบว่าชิดซ้ายตกไหลถนนไปเลยยิ่งตัวหูฟังตัวนั้นมันเป็นรูปแบบที่เป็นเขาเรียกว่า earbud ที่ไม่ใช่ in-ear ด้วยนะครับเบสถ้าเทียบกับตัวนี้คนละเรื่องเลยถ้าเทียบกับตัว FreeBuds ตัวแรก เป็นความรู้สึกของผมนะผมไม่ใช่คนเก่งเรื่องเสียงถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยถ้าเกี่ยวกับคุณภาพเสียงผมว่าเบสตัวนี้ดีขึ้นหนักขึ้นกว่าเดิมกระชับขึ้นกว่าเดิมถ้าเทียบกับตัว FreeBuds Pro ตัวแรกนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวภาพรวมคุณภาพเสียงต่างๆเสียงร้องเสียงอะไรต่างๆมันดีขึ้นกระชับขึ้นชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้นะบอกเลยแต่เรื่องแบตเตอรี่นะครับก็โอเคผมลองเปิด ในเรื่องของตัวโหมดตัดเสียงรบกวนแต่ผมไม่ได้ฟังเพลงนะเป็นการประชุมได้ประมาณสี่ชั่วโมงจริงๆนะครับแล้วก็จริงๆอาจจะไม่ถึงสี่ชั่วโมง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอาจจะประมาณสามชั่วโมงปลายๆเกือบสี่ชั่วโมงมันจะแจ้งเตือนแบตเตอรี่อ่อนแล้วแต่ว่าใช้จนหมดน่าจะได้สี่ชั่วโมงแต่ว่าผมมีข้อสังเกตนิดนึงหูฟังตัวนี้นะครับถ้าเราใช้สองข้างพร้อมกันแบตเตอรี่จะอยู่ได้ใกล้เคียงกับที่เขาแจ้งเลยแต่ว่าถ้าเราใช้ละข้างอย่างผมเนี่ยผมเคยใช้แบบสลับใช่ไหมไอ้ในข้างขวาใช้ข้างเดียวแบบนี้แบตเตอรี่อาจจะไม่ได้อยู่นานเท่านะอย่างผมเนี่ยถ้าใช้ข้างเดียวเนี่ยจากที่มันจะได้ประมาณสี่ชั่วโมงถ้าปิดตัดเสียงรบกวนถ้าเปิดตัดเสียงรบกวนผมใช้อยู่ประมาณสามชั่วโมง มันก็จะแจ้งแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วกว่าๆที่ที่นี้ก็คือไม่ถึงแบบว่าสามชั่วโมงครึ่งด้วยไปที่ผมลองทดสอบในครั้งก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็แต่ว่าส่วนมากทุกคนเวลาใช้งานก็ใช้พร้อมกันสองข้างแต่อาจจะผมคนเดียวสลับที่ข้างนั่นเองเพราะบางทีเวลาฟังคนอื่นพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับถ้าเราจะไปในโซนตัวไปในโหมดบางทีมันก็ความรู้สึก ใส่หูฟังก็จะเปิดหูข้างหนึ่งเอาไว้ฟัง นั่นเองนะครับก็จะสลับกันใส่ก็เป็น มาณนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมจะไม่ได้พูดว่าเฮ้ย คุณภาพเสียงเป็นยังไงเพราะผมไม่ได้เก่งเรื่องเสียงนะนะผมพูดไปกลัวคนอาจจะไม่เข้าใจภาษาต่างๆเสียงเนี่ยผมไม่ได้เป็นช่องที่เก่งด้านนั้นนะครับถ้าใครอยากจะรู้เรื่องเสียงลองไปฟังช่องที่เขาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเสียงละเอียดมากขึ้นดีกว่าแต่จริงๆแล้วผมอยากให้ไปทดสอบเองด้วยตัวเองจากที่ผมใช้งานจริงๆผมบอกเลยว่าการใช้งานโอเคมากการใช้งานสองอุปกรณ์ดีนะครับคุณภาพเสียงดีการคุยโทรศัพท์ปกติเนี่ยบางรุ่นที่ปลายสายก็ถามว่าเอ้ยทำไมเสียงไม่ชัดเลยใช้บลูทูธรถยนต์หรือเปล่าใช้หูฟังหรือว่าใช้อะไรหรือเปล่าตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาเลยผมเปิดตัวเสียบหูฟังต่อหูฟังตัวนี้แล้วก็คุยโทรศัพท์กับแฟนคุยโทรศัพท์กับคนอื่นไม่มีปัญหาเรื่องเสียงว่าเสียงเบาเสียงค่อยเสียงไม่ได้ยินเสียงซ่าเสียงช็อตตัวนี้เสียงดังฟังชัดปกติทั่วไป นะครับไว้ผมจะมาทดสอบหรือว่าทำในคลิปให้ดูกันถ้ามีเวลาและเขายังไม่เรียกหูฟังตัวนี้คืนไปนั่นเองนะครับก็คลิปนี้ถือว่ายาวพอสมควรเลยนะก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดู ถูกใจ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้ง เตือนใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัว